สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงพงษ์ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหัวข้อเรื่อง วิธี ดูไข่เป็ดช่วงฟักนะครับ ว่าไข่แบบไหนนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่า จะ สามารถฟักออกมาเป็นลูกเป็ดให้เราได้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับของลุงพงษ์เองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับสำหรับในช่วงที่ แม่เป็ดนะฟักไข่นะครับ แม่เป็ดก็จะใช้ปากนะครับเป็น ตัว ปรับอุณหภูมินะครับเป็นตัวจัดไข่นะครับ ให้ไข่นั้นสามารถ ได้รับอุณหภูมิ ได้ ทุกด้านของไข่นะครับได้ทั่วของไข่ นะครับแล้วก็จะสลัดขนนะครับสลัดขนขนอ่อนนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับ ไข่ที่ฟักนั้นนะครับเพื่อให้ฟักออกมาเป็นตัว นะครับ ส่วนระยะเวลาการฟักนั้นก็อยู่ที่ประมาณ เดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับตาม สภาพดินฟ้าอากาศนะครับถ้าหน้าหนาวนะครับก็จะใช้เวลานานหน่อย ถ้าอากาศร้อนนะครับก็จะใช้เวลาไวหน่อยนะครับก็ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนั่นเองนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำเนาะ ครับฝนตกลงมานะครับ สร้างความชุ่มชื้นนะครับ นี่แล้วก็มี รังนกด้วยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูพ่อแม่เป็ดเข้ามาพอดีนะครับ นี่ไก่เข้าไปอขอดูหน่อยแล้วลูก ขอดูหน่อยค่ะแล้ว นะครับถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าเราสังเกตก็ เขาก็จะสลัดขนอ่อนเต็มหมดเลยนะครับแล้วขนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับไข่ก็จะใสขาว สวยนะครับไม่มีอะไรเปื้อนแบบนี้รับรองว่าไข่ ฟักทุกใบแน่นอนนะครับ นี่แหละครับก็เป็นการวิธีดู ไข่เป็ดนะครับว่าไข่แบบไหน นะครับที่แม่เป็ดฟักไข่ ที่กกไข่อยู่ จะฟักออกมาเป็นตัว ได้ดีนะครับ นี่นะครับลุงพงศ์ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องลุงพงษ์พากิน Channel ด้วยครับสวัสดีครับ นะครับขนก็จะเยอะนะครับ ก็ฟักหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ